เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา cast เกมแต่งบ้านกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มแต่งห้องไหนก่อนดีคะ ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว หรือห้องนั่งเล่น เอาเป็นว่าห้องนอนแล้วกันนะคะ ถ้าไม่เหมือนก็อย่าว่ากันนะคะ ไม่ทำอย่างนี้ใช่ไหม ลองดูซิอีกง่อง โอ้ไม่ไหวค่ะลบทิ้งค่ะ โอเคค่ะมาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ วางไว้ข้างเตียงนะคะ ไว้ตรงนี้ค่ะ เสียงเกมดังไปหรือเปล่าคะ สักครู่นะคะแป๊บหนึ่งค่ะไปดับเสียงเกมแป๊บหนึ่งนะคะ กลับมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ โอ้ย เรียบร้อยค่ะถ้ามันสมจริงกันนะคะ นี่หลังตรงนี้ค่ะ เรายังไม่มีที่นั่งเลย เอาไว้นั่งเล่นกันตรงนี้นะคะ โอ้ตาย โอเคค่ะวางไปนะคะ โฆษณา แล้วก็อ๋อลืมไปเลยเรายังไม่มีนี่เลยนี่นา ก่อนโต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหม โต๊ะเครื่องแป้งก็ต้องมีที่นั่งแต่งหน้าจะยืนแต่งหน้าได้ยังไงกันล่ะคะใช่ไหม แต่ว่าขอบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าเราก็ยังไม่มีโต๊ะเครื่องแป้งเป็นของตัวเองเพราะเราเพิ่งจะอายุแค่11 ปีนะคะ กดไปไปที่เลือกไงคะ เดี๋ยวมาตรงนี้ ฮะ จ๋า แป๊บนึงนะคะ อ๋อเอาละค่ะวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ไปก่อนนะคะ คือว่า ต้องไปงานวันเด็กค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 14 มกรานะคะ หรือว่าวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกรานั่นเองค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย